Hello everyone my name is Jakrapan ph Phansap number 06762 today i will present temple is Wat Phra Si Mahathat uh location is Phahon y o t i n Road Anusawali Bang Khen Bangkok important buddha images are the relics from india วัดพระศรีมหาธาตุวิวอินเดอะเดย์ออฟเจอเลจอมพลแปลกพิพูธสงคราม served a อสไคล์มินิสเตอร์วัดพระศรีมหาธาตุวอสกรนเดเพร์มิชันทูบีเอสตาร์ s ิเชตเอสอะมังออฟฟิศออนมัสทเวนตี้ทูเทอ m ์ซันโฟร์ฮันด a คเอ็กซิฟอร์แอนด์วอชเดอะเฟิร์สคลาสรอยัลเทม เดอะไทส์ฟอรละมหาวิหารออนจูน0เทร์ต ah at, ีท่สอิสฟอินอุบสถวัดพระศรีมหาธาตอิสบูดาสเตตูอินสุโไทยพีเรียด the At t i t u d e of subduing m n r a In addition in the temple area it is also the location of the Demonstration School of ว a t p ระ s i ีมหา h าตุ and r a j รา a t ั p a n a k o r n University Uh, วัดพระศรีมหาธาตุโอเพนเอเวอร์เดย์เอ็กแอมทูเซเวนตี้พีเอ็มแจนคิว n อ l i s t e n ิ n g แอลลิซา